ตกในแชมป์เลยเพราะนั้นติดตามข่าวกันต่อไปนะครับ ยกที่3ออกมาเปิดหัวด้วยสจมิลานี ไล่ต่อยขวา เอาทางด้านจากแม่มอกนี่โดนหมัดไม่ประมาณนะโอ้ย มา
แม่ตอนนั้นก็บ้านเดียวกันโด่งอพรชัยนะโอ้ เอาแม่มอกว่ายังไงแม่มอกอย่าไปหนีแม่มอกอย่ารับแตก อย่ารับแตก
มา ตี โอ้โหวันนี้จากแม่มอกเล่นได้นะ
วันนี้มาหลายลำรถ
มาหลายคันเลย แล้วก็ซื้อบัตรทุกคนขอบพระคุณ
โอ้ ขอบคุณพี่น้องแม่มอกด้วย
กลับไปบ้านไม่ต้องไปเสียใจนะครับ บางท่านบางทีติดตามมาเสียค่าตั๋ว50 บาท นะครับไม่ต้องเสียใจเราสนับสนุนนะครับให้เยาวชนของเราได้มีโอกาสในตรงนี้นะครับทุกท่านทุกคน ซ้ายขวา ซ้ายขวา เอ้ยประกอบทุกหัว
แม่มอกเอาบกอกโต๊ะ อาจารย์
หายใจห้องหายใจห้องเพราะมันห้ายกกันนะ คือพระเจ้ากรรมการจะไปแจ้งว่าต่อยขวาอีกแล้ว แม่มอกแม่มอก แม่ถอดแม่ถอดอยู่ทั้งหลังเฮ้ยมานี่เล่นเอาทั้งหลังฮะ
วันนี้น้องป๊อตกับแม่นะน้องป๊อต
โอ้โห มาตี อะไร อ้าวหมดน้ำสื่อน้ำ